กองทุนการจัดการขยะของของอบตนาหมอศรีนะครับที่เคารพรักทุกท่าน ก็วันนี้กับผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับพาคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลคูเต่านะครับ ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องรู้จักไหมนะครับคูเต่านี่ผมอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแต่ถ้าตราบใดที่ไม่รู้จักเทศบาลตำบลคูเต่านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักหาดแหลมโพ เนื่องจากว่าคูเต่าเรานะครับเรามีห้องรับแขกนะครับเรามีห้องรับแขกอยู่ห้องนะครับเป็นห้องที่นั่งลมพัดเย็นสบายนะครับมองเห็นสายลมแสงแดดและก็บรรยากาศสูดโอโซนนะครับนั่นก็คือห้องรับแขกก็คือชื่อว่าหาดแหลมโพนะครับ เขามีคำกล่าวว่าถ้าตราบใดที่ไปกูเตาเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ถึงไปหาดแหลมโพนั่นแสดงว่าไม่ถึงกูเตา เพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญพี่น้องนะครับชาวอบตนาหมอศรีนะครับถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญไปกูเตาเลยก็ได้มีโอกาสไปที่ห้องรับแขกของพวกเรานะครับที่ หาดแหลมโพของพวกเรานะครับอยากจะบอกนะครับว่าหาดแหลมโพนั้นเป็นสถานที่ที่อยู่ตรงกันข้ามกับกยนะครับเรามีทะเลสาบน่าจะบอกว่าเป็นอปท แห่งเดียวของอำเภอหาดใหญ่ก็ว่าได้นะครับที่ติดทะเล เรามีทะเลสาบสงขลาซึ่งในทะเลสาบสงขลานะครับจะมีอาหาร ทะเลเดี๋ยวเขาว่านายกนายกคูเตาโมนะครับแต่ถึงโมก็เป็นเรื่องจริงนะครับเขาบอกว่ารสชาติของอาหารที่เกิดมาจากทะเลสาบสงขลาที่